สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนเมษายนปี 2568 นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับดวงโดยภาพรวมนั้นคนลัคนาราศีกุมจะมีความก้าวหน้าที่มากขึ้นในชีวิต จะมีความสุขใจหลายๆอย่างเข้ามา ชีวิตเริ่มมีการจัดระเบียบที่มีความลงตัวที่มากขึ้น และจะมีโชคช่วยเข้ามาในหลายๆด้านของชีวิตนะครับอย่างไรก็ตามช่วงเดือนนี้คนลัคนาราศีกุมอาจจะไม่ค่อยมีแรงผลักดันในการแก้ไขปัญหามากนักอาจจะหลีกเลี่ยงปัญหา หรือไม่ค่อยอยากที่จะลงมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังมากนัก และในช่วงเดือนนี้อาจจะมีการเดินทางไกลเข้ามา หรือจะต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุไว้อีกด้วย เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ไม่ควรที่จะประมาท ให้มีสติอยู่กับตัวเสมอ แล้วก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่าการงานมักจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามานะครับและคนลัคนาราศีกุมก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีในการแก้ไขปัญหาทางด้านการงานที่เข้ามา เวลามีปัญหาเรื่องของงานเข้ามา ก็จะแก้ไขแบบไม่ค่อยจริงๆจังๆมากนัก ผลของงานจึงออกมาไม่ดีมากนัก แต่ยังดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนดี จึงผ่านปัญหาต่างๆไปได้โดยไม่ยากนักสำหรับเรื่องของการเงินนั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดี การเงินจะมีความมั่นคงลงตัวสูง บางท่านอาจจะได้รับแรงสนับสนุนทางด้านการเงินจากคนในครอบครัวอีกด้วย และท่านใดที่หารายได้จากอสังหาริมทรัพย์หรือจากการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของใช้ส่วนบุคคล ก็ดูจะสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี แต่ที่คนลัคนาราศีกุมจะต้องระวังอยู่บ้าง คือการหารายได้จากช่องทางสีเทาที่ไม่ตรงไปตรงมา หรือการพนันต่างๆ อาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้นะครับ และในช่วงของวันที่ 12 ถึงวันที่ 30 เมษายน คนลัคนาราศีกุมจะต้องระวังมีเรื่องเสียเงิน เพราะความประมาทของตนเองอีกด้วยสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดี ความสัมพันธ์ภายในบ้านภายในครอบครัวถือว่าจะมีความมั่นคง อาจจะมีโชคเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัว หรือคนในบ้านคนในครอบครัวให้โชคและการสนับสนุนต่างๆ แก่คนลัคนาราศีกุมได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดี คนรักคู่ครอง มีแนวโน้มจะให้ความสนับสนุน เรื่องเงินเงินทองทองแก่คนลัคนาราศีกุมได้ดี ส่วนช่วงของวันที่ 14 ถึงวันที่ 30 เมษายน เรื่องความรักจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีมาก ความรักจะมีความมั่นคงสูง อาจจะได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับคนรักมากขึ้น และอาจจะได้มีโอกาสเดินทางไปยังที่ต่างๆด้วยกันนะครับสำหรับคนโสดช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 มีโอกาสเจอคนดีๆเข้ามามากกว่าปกติ และคนที่เข้ามานั้นดูจะมีแนวโน้มให้ความช่วยเหลือด้านเงินเงินทองทองแก่คนลัคนาราศีกุมได้ดีอีกด้วย ส่วนช่วงของวันที่ 14 ถึงวันที่ 30 เมษายน ก็มีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามา ซึ่งคนที่เข้ามานั้นอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันจากการเดินทาง หรืออาจจะเป็นคนที่คนลัคนาราศีกุมภ์รู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เช่นเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นต้นนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำเดือนเมษายนปี 2568 นะครับที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงมากขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ